ผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับผม ครับ มาที่ข่าวแรกเลยนะครับ ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงลูกหลานที่ไปสอบที่กรุงเทพมหานครนะฮะไปสมัครไว้ก็ตรวจสอบดูรายชื่อนะครับ ว่ามีสิทธิ์สอบหรือไม่นะครับ ทางเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครนะครับ มาที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้กำหนดจัดงาน Lab School Symposium 2013 ระดับประเทศ 4 ภูมิภาค รวมแล้วก็ 6 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการคัดเลือกผลงานนวัตกรรม แล้วก็การปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ หรือว่า Best Practice ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็จัดที่โรงแรมริมปาว และก็วิทยาลัยนาฏศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 7-9 สิงหาคมงานนี้นะคนในแวดวงการศึกษา ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาพลาดไม่ได้แน่นอนนะโดยเฉพาะทางเขต 2 ของเราก็ได้ส่งโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศนะเข้าร่วมงานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์โรงเรียนบ้านนาว่า โรงเรียนบ้านนาทมโรงเรียนบ้านท่าอุเทน โรงเรียนบ้านดอนกลาง โรงเรียนบ้านโพนจานโรงเรียนบ้านนาน้อย และก็โรงเรียนบ้านภูกระแตนะฮะคิดว่าทางเขตหนึ่งก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับ รองผู้อำนวยการสพปนครพนมเขต2นะครับ ได้แจ้งข่าวดีไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับ ในเรื่องของการแจ้งกำหนดการรับตราพระราชทานโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยปี 2556 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็ได้ดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา 2556 ก็มีโรงเรียนที่ผ่านการประเมินนะเพื่อรับตราพระราชทานทั้งเขต 1 เขต 2 ก็หลายโรงเรียนนะครับ ในการนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้จัดงบนะครับในการเดินทางเข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทาน โรงเรียนละ1ท่านนะครับ 19-20 สิงหาคมณศูนย์นิทรรศการและก็การประชุมไบเทคกรุงเทพมหานครยินดีกับทุกโรงเรียนนะครับทางเขต1ก็มีท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมทางเขต2ของเราก็อุเทนวิทยาคารและอีกหลายๆโรงเรียนนะครับเอาดูข้อมูลที่เว็บไซต์ของสพปนครพนมเขต2นะครับในวันที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2กำหนดให้มีการจัดงานนะฮะวันอาเซียนเดย์ ซึ่งวันที่ 8 สิงหาคมก็ถือว่าเป็นวันกำเนิดอาเซียนนะครับหรือว่าสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นทางเขต2นะครับก็มีนโยบายให้ทุกโรงเรียนทุกอำเภอนะครับจัดเป็นรายอำเภอไปเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนครูบาอาจารย์นะครับร่วมเข้าชมงานตามแต่ละอำเภอต่างๆนะครับข่าวด่วนมาจากท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัยนะเลขางานบอกว่าทางสพม22นะครับขอเชิญประชุมครูเจ้าหน้าที่ผู้กรอกข้อมูล สมัครแข่งขันรายการโอเบกอวอร์ดนะครับแล้วก็ศิลปะหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่จากทุกโรงเรียนในสังกัดสพม22นะครับเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ6สิงหาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาณห้องประชุมอเนกประสงค์100 ปีโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับเพื่อเตรียมการสมัครเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ก็ขอให้นำเครื่องโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับแล้วก็ภาคบ่ายก็ขอเชิญประชุมเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนของศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ผู้จัดการแข่งขันเข้าร่วมประชุมเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณห้องประชุมอเนกประสงค์100 ปีโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะเชิญคุณครูทุกท่านนะครับท่านผู้อำนวยการสุเทพวิลาจันทร์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขมิ้นนะครับประธานกลุ่มเครือข่ายนาขมิ้นโพนบกนาในโพนสวรรค์ก็จะมีการจัดประชุมครูคณะกรรมการตัดสิน งานศิลปะหัตถกรรมระดับกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายนาขมิ้นโพนบกนาใน วันนี้นะครับวันนี้อังคารที่6สิงหาคม 13 นาฬิกานะครับ ที่บ้านโพนบกที่โรงเรียนบ้านโพนบกนะครับในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มเครือข่ายร่มสนทางศรีสงคราม15โรงเรียนก็จะประชุมเรื่องเดียวกันนะฮะประชุมคณะกรรมการตัดสินในวันศุกร์ที่9สิงหาคมนะครับเวลา 13 นาฬิกาที่โรงเรียนเซนโยเซฟศรีสงคราม ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็อนุโมทนานะครับสำหรับพระมหาดานในรัตนญาโนนะครับเจ้าอาวาสวัดสายศรีตำบลนาเดืออำเภอศรีสงคราม ที่ได้รับใบตราตั้งนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลนาเดือนะครับตั้งแต่วันที่10กรกฎาคม 2556 เป็นต้นมาครับอนุโมทนาครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ 2550 เป็นต้นมาครับอนุโมทนาครับลุงพร้อมครับ
ครับก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับพูดถึงพระเนี่ยครับทางท่านพระครู พิพัฒน์สุริโพธิประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าอุเทนท่านบอกว่าจะจัดกิจกรรมประกวดโต๊ะหมู่บูชาเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีนี้ในวันที่11สิงหาคมครับที่วัดป่าโพสี แต่ว่ายังไงก็ตามครับ อยากจะ เรียนเชิญโรงเรียนต่างๆชุมชนภาครัฐเอกชนเข้าร่วมในการประกวดในครั้งนี้นะ เพื่อเป็นการรักษาซึ่งวัฒนธรรมอันงดงามของไทยย่อและของชาวไทยของเราเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้แจ้ง ไปที่วัดป่าโพสีภายในวันที่9สิงหาคมนะครับจะแข่งวันที่11สิงหาคมครับ084 402 8077ครับพระครูพิพัฒน์สิริโพธิวัดป่าโพสีครับประธานสภาวัฒนธรรมท่าอุเทน ขอเชิญท่านที่เคารพถือร่วมงานฌาปนกิจศพคุณตาขานกิติศรีวรพันธ์อายุ88ปี ที่เมนชั่วคราวบ้านโพนทางไปบ้านบอกว่า ในวันที่8สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกานะครับ นี่ก็คุณครูน้อยคุณครูแนนคุณครูน้อยและคุณครูแน คุณครูสมภารคุณครู สำราญนะฮะบุตรให้ประกาศมานะครับบางทีก็เชิญอาจจะไม่ทั่วถึงครับ มาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้าน มาตรฐานสากล
ในวันที่ 7 สิงหานี้ครับ ฝ่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนครพนมของเราจะจัดงานวันแม่แห่งชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จึงขอเชิญครูบาอาจารย์ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ ที่อาคาร 7 อาคาร 7 น่าจะเป็นที่วิทยาลัยเกษตรนครพนมเดิมนะฮะ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีครับ เชิญทั้งครูบาอาจารย์บุคลากรทุกท่านครับ ร่วมกิจกรรม และกรุณาใส่เสื้อสีฟ้าด้วยนะครับ อย่างนี้ก็แจ้งมาได้นะฮะ สำหรับมีกิจกรรมอะไรต่างๆ ทุกสาขา คณะต่างๆ ก็ส่งมาได้นะครับ ส่งเข้าไปเฟซบุ๊กลุงพร้อมเลย ชัวร์ๆ นะฮะ ถ้ายังไงยังไง